ราหูย้ายอังคารร่วมพระเสาร์เล็ง เมษพฤษภเมถุน ธนูสิงห์กัน มีเคราะห์หนักปัดเป่าเสริมดวงได้ ด้วยน้ำพุทธมนต์ในรูปแบบน้ำหอม เพียงแค่คอมเมนต์โดนใจก็รับไปเลย รับฟรีกับกิจกรรมทางช่อง
ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้าน พบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีครับ พบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมีอะไรมานำเสนอนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ พอถึงฤดูร้อนทีไร ก็จะทำให้อากาศร้อนจัดจนอยู่ในบ้านไม่ได้ เพราะอากาศร้อนอบอ้าว จะเปิดแอร์ก็เปลืองไฟ จะไปห้างสรรพสินค้าคนก็เยอะมาก แล้วจะทำอย่างไรดี ให้บ้านของเราไม่ร้อนล่ะ วันนี้ Home of Know เลยมีคำตอบเรื่องนี้มาฝากเพื่อนๆกันครับ สิ่งที่เราอยากจะแนะนำเพื่อนๆเลยก็คือ การแต่งบ้านรับอากาศร้อนจัด นอกจากทำให้บ้านเย็นสบายขึ้นแล้ว มันยังทำให้บ้านของเราสวยขึ้นด้วยนะ จะมีวิธีไหนบ้าง ตามชมกันเลยครับ วิธีการแต่งบ้านให้เย็นขึ้น หนึ่ง หาของประดับตกแต่งห้อง การเปลี่ยนของประดับตกแต่งภายในห้องให้เข้ากับช่วงฤดูร้อน เป็นอีกหนทางหนึ่ง ที่จะทำให้บ้านมีบรรยากาศเหมาะสมกับช่วงหน้าร้อนมาก เรามีคำแนะนำที่เหมาะสม เช่น การเปลี่ยนปลอกหมอนให้ได้อารมณ์สดชื่น จะเป็นปลอกหมอนสีน้ำเงินหรือสีฟ้าก็แล้วแต่คุณ นอกจากนั้นคุณยังสามารถประดับด้วยต้นไม้ตกแต่ง แต่ดอกไม้ภายในบริเวณบ้านของคุณก็ต้องยังมีชีวิตสดชื่น ไม่เหี่ยวเฉาเพราะอากาศร้อน อีกวิธีหนึ่งก็คือ เปลี่ยนผ้าปูโต๊ะหรือปลอกหุ้มหมอนต่างๆให้เข้ากับฤดูร้อน สอง ผนังบ้าน หากคุณต้องการเปลี่ยนบรรยากาศของบ้าน ผนังบ้านถือว่าเป็นส่วนสำคัญของบ้าน ที่จะทำให้คุณสดชื่น และคุณสามารถเลือกสีได้ตามความต้องการ หรือจะเอางานศิลปะต่างๆ ที่มีสีโทนอ่อนมาตกแต่งภายในบ้าน รวมถึงเปลี่ยนพื้นรองภายในกรอบรูปให้มีสีขาว หรือกรอบรูปให้มีลักษณะเหมือนงานศิลปะจากสวน ซึ่งจะสะท้อนเป็นฤดูร้อนได้อย่างดี นอกจากนี้คุณยังสามารถนำภาพที่คุณชอบไปเที่ยว หรือสถานที่ที่คุณชอบ มาแปะและตกแต่งภายในบ้าน หรือใส่กรอบรูปแล้วแขวนไว้ตรงผนังบ้าน หรือหากคุณจะต้องการงานศิลปะมากกว่านั้น คุณก็ต้องเพ้นผนังบ้านไปเลย สีที่ควรเลือกใช้ ควรจะเป็นสีที่สบายตา เช่น สีน้ำเงิน สีฟ้า หรือสีน้ำทะเล เป็นต้น สาม หน้าต่าง ฤดูร้อนไม่ใช่ฤดูกาลที่คุณจะมานั่งเบื่อๆเซ็งๆอยู่ในห้องมืด แต่มันคือเวลาที่คุณจะต้องเปิดม่านเพื่อให้แสงสว่างเข้ามาภายในห้อง การปรับระดับของม่านเป็นสิ่งที่คุณควรทำในฤดูกาลนี้ รวมไปถึงการเลือกผ้าม่านที่ทำจากผ้าคัสตอน มันจะช่วยทำให้ระดับของแสงสมดุล และยังมองแบบบรรยากาศสบายๆให้เกิดขึ้นภายในห้องอีกด้วย รวมถึงคุณควรเลื่อนพรมหรือเฟอร์นิเจอร์ที่โดนแดดแล้วออกไปจากห้องห้องนั้นด้วย และทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆที่ Home of Know นำมาฝากกันในวันนี้ครับ หากเพื่อนๆคนใดมีความคิดเห็นที่แตกต่างจากคลิปนี้ ก็คอมเมนต์มาพูดคุยและแนะนำกันได้นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่